สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องพลอยนะคะในช่อง YouTube Ford by Ploy นะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องพลอยค่ะอยู่กับเจ้ากระบะสี่ประตูรุ่นสปอร์ตนะคะเป็นรุ่นขับเคลื่อนสองล้อนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้แบบหกสปีดค่ะ ราคาจะจำหน่ายคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะแบบ สองจุดศูนย์ เทอร์โบเดี่ยวนะคะ แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงบิดจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเรามาพร้อมกับชุดแต่งจัดเต็มนะคะ คันนี้นะคะ เราแต่งนะคะสีดำนะคะดำเงาตัดดำด้านทั้งคันนะคะ แล้วก็สำหรับแคมเปญวันนี้นะคะ เราแต่งฟรีแบบนี้ให้ลูกค้าได้เลยนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ มาชมกันได้เลย มาดูเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้านะคะของทางวิกเตอร์นะคะ ลูกค้านะคะได้เลือกเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ไฟสามดวงที่กระจังนะคะ ก็จะเป็นสีขาวนั่นเองค่ะ ส่วนไฟด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นสีขาวเช่นเดียวกันนะคะ ไฟด้านข้างกระจังก็จะมีเป็นสี่เหลี่ยมนะคะสองชิ้นสองข้างนะคะ ก็จะเป็นสี่ชิ้นเลย ในส่วนของไฟหน้าของเขานะคะ จะเป็น Multi แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้เราได้มีการครอบไฟหน้าเพิ่มเติมมาด้วยนะคะ ในส่วนของอะคริลิกนะคะ มีติดเพิ่มเติมที่ฝากระโปรงด้วยค่ะ ตัวนี้จะเป็นอะคริลิกคำว่า Ranger นะคะ มีด้านหน้ามาให้สวยๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวสเกิร์ตนะคะ อันนี้ก็ลูกค้านะคะก็ใส่เป็นสเกิร์ตของ Victor เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าได้เลือกนะคะทำเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็ทางด้านตัวสีภายในนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นดำด้านนะคะ รวมถึงทางด้านล่างที่เป็นแคงด้วยนะคะ ก็จะเป็นดำด้านแบบนี้มาให้เลย ตัวนี้ก็จะมีเว้นห่วงลากจูงที่มาจากโรงงานนะคะ ให้สองชิ้นแบบนี้มาให้ค่ะ นี่เลยโลโก้คำว่า Victor นะคะ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันสองนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ นี่เลยสำหรับด้านในตรงนี้นะคะ ที่เป็นตัว H ตัวนี้นะคะ เราได้มีการ wrap สติกเกอร์สีดำด้วยนะคะ ถ้าเป็นเดิมๆของเขาก็จะเป็นเทาดำนะคะ ลูกค้านี่ค่ะ wrap ด้านหน้ามาให้แบบนี้เลย น้องพลอยพามาดูทางด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับทางด้านข้างนะคะ คิ้วล้อของรุ่นกระบะนะคะ ก็จะเป็นคิ้วล้อทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ก็จะมีเว้าทางด้านนี้ให้ด้วยนะคะทำให้ตัวรถดูมีมิติมากขึ้นนั่นเองค่ะ ในส่วนของแม็กยางนะคะ ตัวแม็กค่ะลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านนะคะ ตัวนี้เป็นของ Oasis นะคะ เป็นลาย ซี วาย นั่นเองค่ะ นี่เลยมาให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวยางนะคะ ก็จะเป็นยาง Toyota นะคะ รุ่น Open Country เอ ที นะคะ ตัวนี้ขนาดยางนะคะ ก็จะอยู่ที่ สองหกห้า นะคะทับห้าห้า เป็นขอบ ยี่สิบ ค่ะ นี่สวยๆแบบนี้มาเลยนะคะ สองหกห้าทับห้าห้า นะคะ ขอบ ยี่สิบ ค่ะ สวยงามมากๆค่ะ แล้วก็ในส่วนของหูกระจกเราได้มีการ wrap สติกเกอร์นะคะ เป็นดำด้านมาให้ด้วย ตัวนี้จะมีคิ้วกันสาดนะคะ แล้วก็ราวหลังคาเบ้ารองมือเปิดนะคะ แล้วก็ครอบมือเปิดที่เราติดเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ ส่วนตัวบันไดข้างตัวนี้นะคะ มีให้จากโรงงานมาอยู่แล้วนะคะสำหรับรถยกสูงค่ะ มีติดเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของตัวครอบฝาถังน้ำมันค่ะ แล้วก็ roll bar Hamer นี่เลย ตัวนี้จะเป็นอ่า roll bar Hamer นะคะ แขนยาวนะคะ เป็นเหมือนกับปืนคู่ค่ะ จะเป็นสองชิ้นแบบนี้เลย นี่นะคะ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นยอดฮิตนะคะสำหรับตัว Hamer ค่ะ มาในส่วนของทางด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟเดิมๆจากโรงงานนะคะ เป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะคะ และเราก็ได้มีการครอบไฟท้ายเพิ่มเติมค่ะ ในส่วนของฝาท้ายของเขานะคะ ก็จะเป็นครอบนะคะ Ford แบบนี้ค่ะ เรามีการครอบฝาท้ายเพิ่มเติมนะคะ อันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นดำด้านนะคะ ทั้งหมดเลย แล้วก็มีอะคริลิกนะคะ อักษรนะคะคำว่า Ranger แบบนี้ค่ะ รุ่นนี้นะคะก็จะมีกล้องมองหลังที่ใต้โลโก้ Ford มาให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของกันชนท้ายนะคะ ที่เป็นสีเทาดำค่ะ ที่มากับตัวรถนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะจะมีฝาท้ายผ่อนแรงด้วยนี่ค่ะ ก็จะมีตัว torsion bar นะคะ เป็นตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะก็จะมาช่วยซับแรงนะคะทำให้ตัวฝาท้ายนะคะ มีน้ำหนักเบาลงไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เปิดปิดนะคะ ก็เบาๆง่ายๆสะดวกสบายแบบนี้เลยค่ะ มือเดียวก็ปิดได้เลยนะคะ ทางด้านท้ายก็จะมีเหยียบขึ้นกระบะท้ายแบบนี้ให้ด้วยนะคะ นี่เลยหยิบของได้อย่างสะดวกสบายนะคะ ในเรื่องของช่วงล่างนะคะ ตัวนี้จะเป็นแหนบซ้อนแบบสี่ชิ้นนะคะ แล้วก็นี่เลย ในส่วนของช่วงล่างจะเป็นแชสซีนะคะ แล้วก็จะมีโช้คนะคะ ตอนนี้โช้คเราเอาไว้ด้านนอกแชสซีนะคะ แล้วก็เป็นโช้คไขว้นะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการทรงตัวมากขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะแหนบซ้อน สี่ ชิ้นนะคะบรรทุกได้นะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ตันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวน้องพลอยพาไปชมภายในกันต่อนะคะ มาดูภายในกันนะคะสำหรับภายในนะคะจะเป็นเบาะนะคะ เบาะหนังแบบนี้เลย ลายกราฟิกสวยๆนะคะ เดินด้ายเป็นสีเทาค่ะ แล้วก็จะมีจุดยึดคาร์ซีทให้ด้วยนะคะ เป็นแบบ ไอโซฟิก นั่นเองค่ะ ทางด้านหลังนะคะ ตัวนี้ภายในห้องโดยสารต้องบอกว่ากว้างมากๆนะคะ แล้วก็จะมีแอร์หลังทางด้านนี้ด้วยแอร์หลังนะคะ ตัวนี้อุณหภูมิจะเท่ากับฝั่งคนขับนะคะ ในส่วนของทางแอร์หน้าค่ะ ตัวนี้จะเป็นแยกอิสระซ้ายขวานะคะ มีที่เสียบอะแดปเตอร์หนึ่งจุดให้ด้วย น้องพลอยพาไปชมด้านหน้าต่อค่ะ มาดูด้านหน้ากันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นทรงเบาะทรงสปอร์ตเข้ารูปนะคะ ทั้งคู่หน้าเลย นี่ค่ะ แล้วก็สำหรับการสตาร์ทรถก็จะเป็นแบบ push start นะคะ กดปุ่มสตาร์ทรถได้เลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นมีไฟหน้าออโต้มาให้นะคะ ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะคะ เรามีเพิ่มแสงลดแสงนะคะ ที่จอหลังพวงมาลัยได้ด้วย แล้วก็ตัวนี้นะคะ ถ้าในกรณีที่เราบรรทุกของเยอะแล้วหน้าเชิดนะคะ เราสามารถทำให้ไฟหน้าต่ำลงได้นะคะ โดยการหมุนตรงนี้เลย ในส่วนของตัวไฟหน้าตรงนี้เราก็ใช้วิธีการหมุนเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าปกติถ้าเราเปิดรถนะคะ ตัวนี้จะมาที่ออโต้ให้เราอัตโนมัติอยู่แล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฟตัดหมอกหน้านั่นเองค่ะ มาที่พวงมาลัยกันบ้างนะคะ สำหรับพวงมาลัยนะคะ สามารถปรับได้สี่ทิศทางนะคะ เราจะกดสลักทางด้านนี้ลงนะคะ เราจะลงขึ้นนะคะ ดึงเข้านะคะ แล้วก็ถอยออกแบบนี้ได้เลย จอหลังพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้จะมีขนาดอยู่ที่แปดนิ้วนะคะนี่ค่ะ ก็จะมีบอกในส่วนของน้ำมันทางด้านนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้น้ำมันวิ่งได้กี่โลนะคะ แล้วก็เลขไมล์จะอยู่ที่ทางด้านนี้นั่นเองค่ะ ในส่วนฟังก์ชันพวงมาลัยนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นกดนะคะ จอหลังพวงมาลัยนั่นเองสามขีดนะคะ คือปุ่มเมนูค่ะ เรากดขึ้นลงที่ปุ่มโอเคแบบนี้ได้เลย เข้าเมนูนะคะ แล้วก็กดย้อนกลับแบบนี้ได้เลยค่ะ มีเลื่อนเพลงนะคะ เรารับสายที่ปุ่มโอเคได้เลย แล้วก็วางสายที่ปุ่มนี้ค่ะ มาดูในส่วนของตัว Cruise Control บ้างนะคะ ก็จะอยู่ทางด้านนี้เลย เราจะเริ่มเปิดทำงานที่ปุ่มนี้นะคะ ก็จะมีคำว่าเซตที่จอขึ้นมาให้นะคะ ถ้าตอนนี้เราขับที่ แปดสิบ นะคะคำว่าเซตก็จะเป็นเลข แปดสิบ นั่นเองค่ะ และเราสามารถเพิ่มลดความเร็วที่ปุ่มนี้ได้นะคะ นี่เลย ถ้าเรากดขึ้นนะคะ ก็จะขึ้นทีละหนึ่ง แต่ถ้าเรากดค้างนะคะ มันก็จะขึ้นทีละสิบนั่นเองค่ะ ตัว Cruise Control นะคะ ตัวนี้จะตัดการทำงานทุกๆการเหยียบเบรกนะคะ ถ้าเวลาเราเหยียบเบรกนะคะ ก็จะมีขีดที่ทางตัวเลข ถ้าเราอยากให้ค่าเดิมกลับมา เราก็กดตัวนี้อีกทีหนึ่งนะคะ เหมือนกับว่าเป็นการรีเซ็ตค่าเดิมกลับมาค่ะ ในส่วนของทางด้านนี้จะเป็น limit ความเร็วนะคะ ถ้าถึงความเร็วที่เรากำหนดนะคะ ตัวนี้จะฝืนเท้านิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเริ่มทำงานนะคะ ที่ความเร็ว ยี่สิบ ค่ะ นี่เลย เราสามารถเพิ่มแบบนี้ได้นะคะ เดี๋ยวน้องพลอยเพิ่มให้ดูนี่ค่ะ เวลาเพิ่มจะเพิ่มทีละหนึ่งนะคะ กดค้างจะเพิ่มทีละสิบเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ นี่ค่ะ ถ้าเรากดทีละครั้งนะคะ ก็จะลงทีละหนึ่งแบบนี้ กดค้างนะคะ ก็จะลงทีละสิบแบบนี้เลยค่ะ ก็ทำให้อ่าถ้าเราจะปิดการทำงานก็กดปุ่มเดิมได้เลยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมีลดเสียงเพิ่มเสียงแล้วก็สั่งงานด้วยเสียงค่ะ มาดูในส่วนของจอกลางกันบ้างนะคะ ตรงหน้าจอกลางนะคะ จะมีปุ่มเข้าเมนูที่สองปุ่มนะคะ ปุ่มตัวรถตัวนี้เลย ก็จะเป็นในส่วนของพวกการตั้งค่าต่างๆนะคะ นี่เลย อ่าน้องพลอยลืมบอกไปนะคะสำหรับตัวหน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอสีสัมผัสขนาด สิบ นิ้วเลยนะคะ นี่ค่ะ มีรายการโทรศัพท์นะคะ มีเสียงต่างๆนะคะ นี่ มีรถยนต์นะคะ แล้วก็เราล็อกรถหูกระจกพับด้วยนะคะ นี่ ก็จะมีการตั้งค่าต่างๆในนี้ให้นะคะ แล้วก็มาที่ปุ่มนี้นะคะ ทางด้านนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของวิทยุโทรศัพท์นะคะ สื่อในการเชื่อมต่อบลูทูธต่างๆนะคะ Apple CarPlay Android Auto นะคะสำหรับตัว Apple CarPlay Android Auto นะคะ อันนี้เราเชื่อมต่อได้เลยแบบไม่ต้องเสียบสายนะคะ ลูกค้า นี่เราเชื่อมต่อได้เลยค่ะ เปิด map ในโทรศัพท์ขึ้นจอนี้ได้เลย แล้วก็ทางด้านนี้นะคะ ก็จะมีการปรับแอร์ต่างๆนะคะนี่ค่ะ ก็จะเป็นแอร์แยกอิสระซ้ายซ้ายขวานะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เราเลือกได้นะคะ ว่าให้แอร์แยกกัน นี่ค่ะ อันนี้ทางด้านนี้อุณหภูมิต่ำก็ได้นะคะ ทางด้านนี้อุณหภูมิสูงอะไรเงี้ยค่ะ แยกกันเป็นซ้ายขวา แต่ว่าทางคนข้างหลังนะคะ ก็จะเท่าทางฝั่งคนขับนั่นเองค่ะ กดบวกลบก็ได้นะคะ หรือว่าที่ปุ่มนี้ก็ได้ค่ะ หมุนตรงนี้ก็ได้หมดเลย นี่ค่ะ ฟังก์ชันการทำงานอยู่หน้านี้นะคะ ทางด้านล่างจอลงมาจะมี wireless charger มาให้นะคะ ตัวนี้ก็คือชาร์จได้เลยแบบไม่ต้องเสียบสายนะคะ ลูกค้า แต่ว่าเราจะมีที่เสียบนะคะ เป็น Type A Type C เพิ่มเติมมาให้ทางด้านนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะมีปุ่มนะคะ ปรับโหมดการขับขี่นะคะ ก็จะขึ้นที่จอหลังพวงมาลัยนะคะ จะมีโหมดปกติ มีโหมดประหยัด มีโหมดลากพ่วงนะคะ แล้วก็โหมดถนนลื่นนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็จะมี Auto Start Stop ให้นะคะ แล้วก็จะมีตัวกันพลิกคว่ำให้นั่นเองค่ะ ส่วนหัวเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์แบบ หก speed นะคะ ตัวนี้จะมีโหมด M ให้ด้วยนะคะ เหมือนกับโหมด manual นะคะ แล้วเราก็กดบวกลบที่หัวเกียร์ได้เลย นี่เลยค่ะ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะสำหรับภายใน
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรับชมนะคะ เจ้า Ranger Sport รุ่นนี้นะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามน้องพลอยได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก หก สอง สี่ หนึ่ง หก เก้า นะคะ หรือว่าจะเป็น add ไลน์ที่ p l o y f o r d ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องพลอยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ตอนนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าลูกค้านะคะ แนะนำเพื่อนมาซื้อนะคะ ตอนนี้เรามีค่าแนะนำให้ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนออกรถนะคะ ค่าแนะนำถึง ห้าพัน บาทเลยนะคะ แล้วก็ ถ้าซื้อฟอร์ดนะคะ อย่าลืมค่ะซื้อที่ฟอร์ดพระประแดงนะคะ เพราะว่าเราคือผู้เชี่ยวชาญฟอร์ดค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย